สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่จะนำพาเรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางที่นักท่องเที่ยว อย่างเราๆเนี่ยค่ะ ต้องใช้ในระหว่างการเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะว่าการนำกระเป๋าเดินทางไปด้วยเวลาเดินทางเนี่ยเราจะเจอข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถจะมี choice อะไรได้บ้างในการจัดการกับกระเป๋าเดินทางของเรานะคะ โดยเฉพาะกระเป๋าใบโตๆเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยระหว่างทางมีหมดเลยนะคะ ปกติแล้วการเดินทาง เราก็ไม่ควรจะเอาอะไรไปมากมายนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนคงไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาเป็นฤดูหนาวอะค่ะ ส่วนใหญ่เราจากคนจากเมืองร้อนเรามักจะพกพาตัวเครื่องหนาวไปเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง รองจอนชั้นในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นรองเท้ารองเท้าที่ลุยหิมะ และรองเท้าที่ไม่ได้สำหรับลุยหิมะ สมมติเอาไปเป็นสแปร์อย่างเงี้ยค่ะ ถุงเท้าอีกถุงมืออีกหมวกอีกผ้าพันคออีกนะคะ แล้วก็เสื้อโค้ทอีก ซึ่งก็เป็นภาระอย่างมาก ทำให้กระเป๋าเราใบโตนะคะ กระเป๋าพอกระเป๋าใบโตเนี่ยการเดินทางก็ลำบากและมันจะพรุงพรังนะคะ เราจะหิ้วไหล ลากลากมือนึงถือมือนึงก็ จะยุ่งยากนะคะ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย การเดินทางใน สำหรับการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นมันก็ถ้าเกิดว่ามีกระเป๋าเดินทางเนี่ยเราจะเจอรูปแบบของการเดินทาง แบบไหนบ้าง เราจะเจออะไรบ้างนะคะ ลองมาฟังดูนะคะ สำหรับ เอ่อ choice แรกนะคะ เวลา เอ่อ เคสแรกนะคะ การ การที่เรามีกระเป๋าใบใหญ่เนี่ย แล้วระหว่างการเดินทางเนี่ย เอ่อ ซึ่งโดย เอ่อ ซึ่งเราจะเดินทางโดยรถหลายๆประเภทเนี่ย แต่ละประเภทมันจะมีข้อจำกัดยังไงบ้าง ลองมาฟังดูนะคะ ประเภทแรกคือ รถไฟนะคะปกติรถไฟส่วนใหญ่จะไม่ได้เอื้อให้เราเอากระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไปนะคะ ยกเว้น Airport Liners นะคะ พวก เอ่อ รถไฟไปกลับสนามบิน ตัวนี้จะมีช่องสำหรับการวางกระเป๋าเดินทางได้นะคะ แล้วก็มันก็จะล็อกอยู่ไม่ให้กระเป๋าเดินทางมันวิ่ง เอ่อ เนื่องจากมันมีล้อไหมคะ มันก็ต้องล็อกไว้ไม่ให้มัน เอ่อ เคลื่อนที่ไปมานะคะ เกิดอันตรายได้นะคะ ตัวนี้ก็จะ เอ่อ เป็น เอ่อ รถรถไฟไปกับสนามบินจะมีที่วางสำหรับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ให้นะคะ แล้วก็ชินคันเซ็นของสาย เจ อาร์ East บางสายก็จะมีนะคะ แต่ว่าชินคันเซ็นอื่นๆเนี่ยน้อย น้อย น้อยสายที่จะมีตัววางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ให้นะคะ เอ่ออย่าง เจ อาร์ เองเนี่ย เจ อาร์ จะมีกฎของเขานะคะว่า ผู้โดยสารเนี่ยสามารถจะหิ้ว กระเป๋าขึ้นรถ เจ อาร์ รถรถรถไฟของ เจ อาร์ ได้เนี่ย คือต้องไม่เกินไม่เกินสองใบ นะคะไม่เกินสองใบใหญ่ไม่รวมกระเป๋าสะพายติดตัวนะคะสะพายกระเป๋าสะพายติดตัวนี่ก็คือไม่ได้นับหนึ่งในสองนั้นนะคะเอ่อก็คือหิ้วได้สองใบกระเป๋าใหญ่หิ้วได้สองใบ นะคะแต่ละใบเนี่ยต้องน้ำหนักไม่เกินสามสิบกิโลนะคะ แล้วก็ dimension นะคะขนาดของกระเป๋าแต่ละใบนะคะต้องรวมทุกด้านนะคะทุกด้านคือด้านด้านเอ่อ ด้าน เขาเขาจะเรียกเป็นด้าน ด้านสูง ด้านด้านด้านยาวแล้วก็ด้านลึกใช่ไหมคะกระเป๋าจะเป็น dimension แบบนี้วัดสามด้านเนี่ยค่ะเป็นเซนติเมตรเนี่ยรวมกันต้องไม่เกินสองร้อยห้าสิบเซนติเมตร นะคะสมมุติอย่าง กระเป๋า สูงหนึ่งร้อยสิบอย่างเงี้ยค่ะแล้วกว้างสมมุติกว้างแปดสิบลึกห้าสิบนะคะก็เอาสามตัวนี้มาบวกกันหนึ่งร้อยสิบบวกแปดสิบก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกห้าสิบคือสองร้อยสี่สิบเพราะฉะนั้นอันเนี้ย สามารถขึ้นได้ นะคะแต่ว่าด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยด้านที่ยาวที่สุดต้องไม่เกินสองเมตรแปลว่าของที่มันยาวๆมากๆก็เอาขึ้นไม่ได้นะคะเขาไม่ให้เอาขึ้นนะคะอันนี้เป็น เจ อาร์ เป็นกฎของ เจ อาร์ นะคะรถไฟของ เจ อาร์ ส่วนรถไฟใต้ดินนี่ห้ามเอาขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเป็นรถไฟที่ วิ่งในระยะใกล้แล้ววิ่งวิ่งวิ่งสำหรับการเดินทางใกล้ๆแล้วก็คนแน่นมากเพราะฉะนั้นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยขึ้นรถไฟใต้ดินไม่ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วบนบนรถไฟของ เจ อาร์ เนี่ยจะมีชั้นวางของเหนือศีรษะนะคะอย่างชินคันเซ็นเนี่ยจะมีชั้นวางของเหมือนระดับเหมือนระดับเหนือหัวเหนือเหนือเหนือระดับศีรษะเราขึ้นไปนะคะ ตัวเนี้ยตัวของชินคันเซ็นจะสูงช่องที่สำหรับวางของเนี่ย จะสูงสี่สิบเซนแล้วก็ลึกหกสิบเซนนะคะแต่ถ้าเกิดรถไฟที่ไม่ใช่ชินคันเซ็นจะเล็กกว่านี้นะคะ นอกจากนี้รถไฟชินคันเซ็นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยสเปซของของเอ่อของแต่ละที่นั่งค่อนข้างจะกว้างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีสัมภาระใบไม่โตมากเนี่ยสามารถจะเอาวางตรงขาเราได้ขาของผู้โดยสารได้แต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่า เวลาวางแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย นั่งไม่ค่อยสะดวกอันนั้นก็คือเป็นความลำบากของตัวเราเองไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าเราต้องห้าม เราต้องต้องไม่เอากระเป๋าเราไปวางเกะกะที่ของคนอื่นอันนั้นเป็นมารยาทตามที่เคยได้กล่าวไว้แล้วในใน อี พี ที่แล้วนะคะ เอ่อนอกจากนี้แล้วเนี่ยใน ที่นั่งแถวสุดท้ายของตู้ของแต่ละตู้ของชินคันเซ็นเนี่ยมันจะกว้างเป็นพิเศษมันจะมีสเปซข้างหลัง นะคะมันจะมีสเปซข้างหลังที่สามารถเอากระเป๋าใบโตๆเนี่ยไปวางได้นะคะแต่ว่า แต่ว่า ในปี สองพันยี่สิบ มันมีกติกาใหม่ขึ้นมานะคะว่าที่ตรงเนี้ย ที่ที่เป็นที่วางกระเป๋าได้สำหรับตรงเนี้ย เขาไม่ให้ใครก็ไปวางได้นะคะก็คือต้องเป็นคนที่จองที่นั่งตรงนั้นเท่านั้นถึงจะเอากระเป๋าไปวางตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่ถ้าใครไม่จองหรือว่าคนที่หรือว่าเป็นตู้ที่เป็น non reserve นะคะตู้ที่เป็นตู้แบบไม่ต้องจองที่นั่งเนี่ยเราขึ้นไปจะเอากระเป๋าไปวางเนี่ยเขาห้ามเอากระเป๋าใบโตไปวางนะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าใบโตไปวางเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมาให้เอามาเรียกให้เอากระเป๋าไปวางไว้ที่ที่กำหนดไว้และต้องเสียค่าปรับ หนึ่งพัน เยน นะคะแล้ว หนึ่งพัน เยนจะไม่ cover ใน เจ อาร์ Pass นะคะต้องจ่ายเป็นเงินสด บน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 เอ่อบนบนรถไฟเลยนะคะเพราะว่าถือเป็นการถูกปรับเลยนะคะ ก็คือผิดกฎคือเขาไม่ให้เอาขึ้นนะคะ เอ่อกระเป๋าใหญ่ที่ว่าเนี่ยของชินคันเซ็นนะคะ จะถือว่ากระเป๋าที่ใหญ่รวมกันเอ่อกว้างคูณยาวคูณลึกนะคะกว้างกว้างคูณสูงคูณลึกอะค่ะถ้าเกิดทุกด้านรวมกันแล้วเนี่ยเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนถือว่าเป็นกระเป๋า oversize เป็นกระเป๋าที่เกินขนาดนะคะ จะต้องเอ่อจะต้องจองที่นั่งที่เป็นมีมีมี space ที่สำหรับวางกระเป๋า แล้วก็ถ้าไม่จองก็คือต้องเสีย หนึ่งพัน เยน นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น non reserve นะคะเป็น non reserve แต่ว่า จะเอากระเป๋าขึ้นไปแล้วจะจะไปสารภาพบาปก่อนหน้านั้นเลยก็ได้ก็คือจะต้องซื้อตั๋วในการที่ ขอเอากระเป๋าขึ้นเนี่ยก็คือต้องจ่ายจ่ายเงิน หนึ่งพัน เยนเลย นะคะที่ที่ที่หน้าหน้าหน้าตู้จองตั๋วเลยนะคะที่เคาน์เตอร์จองตั๋วเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกฎของ เจ อาร์ โดยเฉพาะนะคะในชินคันเซ็นเพราะว่าสายรถไฟสายอื่นไม่ได้ใช้กฎนี้นะคะตัวนี้เป็นกฎใหม่นะคะที่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใช้เมื่อปี สองพันยี่สิบ นี่เองระหว่างที่เกิดโควิดนี่เองนะคะก่อนหน้านั้นบางท่านอาจจะเคยเอากระเป๋าขึ้นได้โดยอิสระนะคะตอนนี้ไม่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะคะเวลาที่จะเดินทางก็ระมัดระวังให้ดีนิดนึง นะคะ อันนั้นอันแรกเป็นการเดินเดินทางโดยรถไฟแล้วมีกระเป๋านะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเดินทางโดยรถรถบัสล่ะ รถบัสนะคะไม่ใช่รถเมล์เพราะรถเมล์ก็ห้ามเอาขึ้นอยู่ดีต้องเป็นรถบัสอย่างเช่น Airport Bus นะคะก็เป็นรถลิมูซีน ถ้าเป็นลิมูซีนเอ่อเอาขึ้นได้เลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าลิมูซีนจะเป็นเอ่อเป็นรถไปกับสนามบินโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะแต่แต่มีมีแต่ว่าแต่ละบริษัทของบริษัทเดินรถที่เป็นรถลิมูซีน ระหว่างสนามบินเข้าในเมืองเนี่ยต้องเช็คให้ดีๆว่าเขาให้กระเป๋าแค่กี่กี่ใบนะคะบางเจ้าให้แค่ใบเดียวนะคะบางเจ้าให้ให้สองใบเขาจะโหลดใน trunk ข้างล่างนะคะ อันนี้โหลดเข้าไปเลยได้แล้วก็ คนขับรถเขาจะมากำกับมากำกับอยู่ว่า จะต้องเรียงกระเป๋าเขาจะเรียงกระเป๋าให้เรานะเราไม่ต้องเรียงเองนะคะเราก็ส่งกระเป๋าให้เขาแล้วเขาก็จะเรียงกระเป๋าให้นะคะอาจจะต้องบอกเขาว่าเอ่อเราลงที่ไหนนะคะเพราะเขาจะเรียงลำดับตัวกระเป๋าให้มันอยู่ข้างหน้าข้างหลังต่างกันจะได้ไม่ต้องเอ่อต้องรื้อต้องคุ้ยเวลาที่มีของเราอยู่ข้างในแล้วเราออกเราลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจัดการให้นะคะเอ่อแต่กระเป๋าใบเล็กอย่างพุทธเอ่อเป็นเป็น carry on ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็สามารถจะเอาขึ้นไปบนรถบัสได้นะคะ แต่รถเมล์ปกติที่วิ่งในเมืองห้ามเอาตัวกระเป๋าเดินทางขึ้นนะคะเพราะมันเพราะมันมันเกะกะนะคะรถเมล์มันก็จะแน่นด้วย สำหรับสายการบินในประเทศนะคะก็กติกาไม่มีอะไรไม่มีอะไรต่างจากบ้านเรานะคะก็ก็ก็เหมือนกันคือถ้าเป็น low cost ก็คือต้องซื้อน้ำหนักเพิ่ม ถ้าเกิดว่าเป็น full full service นะคะก็ก็ไม่ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มอาจจะให้ allowance ประมาณยี่สิบกิโลอะไรเงี้ยเป็นปกตินะคะอันนี้ไม่ต่างจากบ้านเรานะคะ สำหรับแท็กซี่สมมติว่าเราจะขึ้นรถแท็กซี่จากสนามบินเข้าโรงแรมหรือว่าเราจะเดินทางในตัวเมืองแล้วเราระหว่างโรงแรมเราเปลี่ยนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราต้องขนสัมภาระหรือว่ากระเป๋าเดินทางของเราไปกับแท็กซี่ด้วยเนี่ยแท็กซี่ค่อนข้างจะมีตัว space ในการบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ได้ใหญ่พอสมควรนะคะ ยังไม่เคยเห็นว่าแท็กซี่เขาใช้แก๊สนะคะเพราะว่าการใช้แก๊สเนี่ยมันจะทำให้บล็อก ไอ้ space ในช่องเก็บของข้างหลังนะคะแต่ว่าของญี่ปุ่นค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้วแล้วแท็กซี่เขาคันใหญ่อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใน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  trunk ของเขาเนี่ยมันสามารถจะใส่กระเป๋าเดินทางได้มากกว่าหนึ่งใบด้วยซ้ำไปนะคะใบใหญ่ๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น choice ที่ที่ที่น่าสนใจนะคะถ้าเกิดว่าเรามีสัมภาระ ที่หนักแล้วก็ใบใหญ่อย่างเงี้ยค่ะการเดินทางในเมืองก็ก็หรือเดินทางจาก airport เข้าไปในเมืองก็ถ้าเกิดไม่ได้แคร์เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายมากนักเนี่ยแท็กซี่ก็เป็น choice ที่โอเคเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ต้องพะวักพะวนกับการลากกระเป๋าหาโรงแรมนะคะซึ่งเป็นภาระใหญ่ของของการเดินทางขาเข้าเมืองกับขากลับสนามบินเหมือนกันนะคะ choice ต่อไปคือรถเช่านะคะถ้ามีการเดินทางนอกเมืองก็รถเช่าก็เป็น choice ที่ดีค่ะถ้าถ้า สนใจในการที่ขับรถเช่านะคะแล้วก็ประเภทของรถเช่าก็จะมีหลายแบบมากหลายหลายหลายสเปคกันนะคะตั้งแต่รถรถอีโคคาร์เล็กๆจนถึงรถตู้ขนาดใหญ่หรือขนาดเป็นแบบ เป็นแบบรถตู้แบบหรูๆอย่างนี้ก็มีนะคะระดับเป็นแบบรถตู้ไฮโซอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีมีที่นั่งมีที่เก็บกระเป๋า เยอะๆสำหรับเป็นความเป็นครอบครัว ที่มีเด็กนะคะอันการเช่ารถตู้ก็จะเป็น choice ที่ที่เอ่อที่น่าสนใจนะคะเพราะว่ามันมัน all in one นะคะใช้ทั้งเดินทางด้วยใช้ทั้งเอ่อเป็นเป็นตัวที่ขนสัมภาระด้วยนะคะ อันนี้คือ choice แรกนะคะประเด็นเรื่องว่าการที่เราจะพกพากระเป๋าใบโตเนี่ยเดินทางไปด้วยเนี่ยเราเราเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะสำหรับพาหนะแต่ละแบบนะคะและมีข้อจำกัดยังไงอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ สำหรับช้อยที่สองข้อมูลที่สองก็คือว่าถ้าสมมติว่าสมมติเรามีกระเป๋าใบใหญ่ นะคะแล้วเราต้อง ทำอะไรสักอย่างโดยที่ ไม่ต้องเอากระเป๋าไปด้วยเนี่ยนะคะ ช้อยที่สองคือการฝากกระเป๋า นะคะฝากกระเป๋า ที่สนามบินจะมีจุดรับฝากกระเป๋าเป็น concierge นะคะก็ที่ airport มีเยอะค่ะมีมีมีอยู่หลายหลายจุดนะคะลองเช็ค ข้อมูลสนามบินของญี่ปุ่นค่อนข้างจะครบถ้วนและอัปเดตเพราะฉะนั้นแล้ว ลองเช็คดูค่ะว่า concierge ของแต่ละ terminal อยู่ตรงไหนนะคะเขาจะบอกชัดเจนแล้วก็ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนะคะประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เยนต่อชิ้นต่อวัน นะคะขึ้นอยู่กับขนาดของกระเป๋า แล้วก็จุดตรงนี้ข้อดีของมันก็คือว่าฝากได้หลายวันนะคะสำหรับผู้ที่อาจจะ ต้องเดินทางเปลี่ยนเมืองแล้วต้องไปไปที่สนามบินเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะใช้สนามบินนั้นเป็นเบสที่จะไปไปไหนสักที่นึงแล้วก็ย้ายเคลื่อนที่ไปอีกที่นึงก็สามารถจะฝากไว้ได้หลายวันนะคะในขณะที่สถานีสถานีรถไฟเนี่ยเขาไม่ให้ฝากข้ามคืนนะคะหมายถึงว่าถ้าสถานีรถไฟแล้วมีบริการรับฝาก รับฝากกระเป๋าเนี่ยเขาจะไม่รับฝากข้ามคืนนะคะต้องมารับภายในวันเดียวกันนะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดรับฝากกระเป๋านะคะก็คือ concierge ต่างๆนะคะ เอ่อนอกจากนี้อย่างที่เรา เอ่อหลายคนอาจจะคุ้นเคยแล้วก็คือว่ามันจะมีล็อกเกอร์หยอดเหรียญ นะคะตามสถานีรถไฟต่างๆนะคะมีแทบทุกสถานีรถไฟเลยค่ะ สถานียิ่งใหญ่ก็ยิ่งมีเยอะมีหลายจุดและมีจุดละเยอะๆนะคะ แต่ว่าข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ล็อกเกอร์ใหญ่ๆจะมีจำนวนน้อย นะคะ ล็อกเกอร์ใหญ่ๆก็คือล็อกเกอร์ที่สามารถจะใส่ใส่ไอตัวกระเป๋าใบโตของเราได้ทีนี้ คำว่าโตเนี่ยโตแค่ไหน เราต้องมาดูก่อนคำว่าโตเนี่ยเราเราเราต้องมาดูว่าขนาดของกระเป๋าเรามันแค่ไหนนะคะจะเรียกเป็นจะเรียกเป็นลิตรจะเรียกเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะต้องเรียกเป็นเรียกเป็นตัวความความกว้างคูณยาวคูณสูง กว้างกว้างเอ่อเดี๋ยวนะสูงคูณยาวคูณลึกอะค่ะก็เป็นตัวเนี้ยถึงจะแล้วเราก็มาเทียบดูว่าขนาดล็อกเกอร์อันไหนที่กระเป๋าเรา เอ่อใส่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอากระเป๋าเดินทางเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อต้องระวังนิดนึงว่า กระเป๋าใบโตมากจะเป็นปัญหานะคะว่ามันจะใส่ล็อกเกอร์ไม่ได้นะคะ คำว่าเล็กเข้าใหญ่เนี่ย จะสักประมาณไหนเรามาดูกันค่ะเขามีระบุไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะว่า ขนาดล็อกเกอร์นะคะขนาดล็อกเกอร์ทีนี้เราต้องดูกระเป๋าเราเนี่ยต้องเล็กกว่าล็อกเกอร์หน่อยนึงนะคะไม่งั้นมันก็ล็อกไม่ได้นะคะพอดีก็ล็อกไม่ได้ ขนาดที่เล็กเนี่ยคืออ่าเขาวัดเป็นสูงคูณกว้างแล้วคูณลึก นะคะสูงคูณกว้างคูณลึกนะคะคือแนวสูงแนวกว้างแล้วก็แนวลึกก็คือสามสิบห้าคูณสามสิบสี่คูณห้าสิบเจ็ด นะคะไอตัวกว้างกับลึกเนี่ยเท่ากันทุกอัน เท่ากันทุกไซส์ ยกเว้นความสูงอย่างเดียวที่ต่างกันจำไว้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นล็อกเกอร์ทุกล็อกเกอร์จะกว้างและลึกเท่ากันคือกว้างสามสิบสี่เซน ลึกห้าสิบเจ็ดเซน นะคะแต่ล็อกเกอร์ตัวเล็กจะสูงเพียงสามสิบห้าเซน นะคะราคาก็ประมาณ สามร้อยเยน ต่อวัน นะคะนับนับเที่ยงคืนยันเที่ยงคืนค่ะนับเป็นวันตามปฏิทินนะคะไม่ได้นับตามจำนวนเวลาที่ใช้ในที่ใช้งานไม่ได้นับเป็นว่า เอ่อเราเข้าไปตอนนี้เรานับเป็นหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่นะคะนับตามนับตามปฏิทินตามวันนะเข้าไปเราเข้าไปห้าทุ่มแล้วแล้วแล้วออกตีหนึ่งนี่ก็จะต้องเสียสองวันนะคะ นะคะถ้าข้ามข้าม midnight ข้ามเที่ยงคืนเราจะเสียสองวันนะคะเพราะฉะนั้นขนาดเล็กคือสูงสามสิบห้านะคะอย่างที่บอกกว้างและลึกเท่ากันทุกอันคือกว้างสามสิบสี่ลึกห้าสิบเจ็ดหน่วยเป็นเซนติเมตร ค่ะไซส์กลางจะสูงห้าสิบเจ็ดเซน นะคะไซส์ใหญ่สูง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซน นะคะอันนี้ขนาดมาตรฐานตามที่ส, สถานีรถไฟหรือสถานที่สาธารณะต่างๆที่มีล็อกเกอร์อยู่นะคะส่วนราคาของไซส์กลางก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเยนต่อวัน ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ห้าร้อยถึงหกร้อยเยนต่อวัน นะคะมีข้อจำกัดค่ะล็อกเกอร์ในสถานีรถไฟก็คือว่าถ้าทิ้งของไม่เกินสามวันเจ้าหน้าที่จะมาไขแล้วเอาของออกคุณจะต้องไปติดต่อที่ information นะคะว่ากระเป๋าคุณเอ่อของของคุณที่ใส่ไว้นั่นน่ะมันไปอยู่ที่ไหนแล้วแล้วเราต้อง เราต้องแสดงเอ่อแสดงความเป็นเจ้าของนะคะแสดงความเป็นเจ้าของคือเราต้องเอากุญแจไป ให้เขาดูว่าเราเป็นเจ้าของอันนี้นะคะ แล้วก็ล็อกเกอร์ที่ใช้เนี่ย ล็อกเกอร์ที่ที่ที่หยอดเหรียญนะคะต้องใช้เหรียญร้อยเยนเท่านั้น นะคะไม่รับเหรียญไม่รับเหรียญอื่นที่ไม่ใช่ร้อยเยนมันต้องเตรียมเหรียญร้อยเยนไปเยอะๆนะคะหรือไม่ก็ถ้าไม่ใช้เหรียญร้อยเยนก็ใช้ตัว smart purse ค่ะเป็น smart purse นะคะก็อย่างที่โตเกียวก็จะเป็นซุยกะหรือไม่ก็พาสโมทั้งสองอย่างนะคะใช้ได้ใช้ใช้ใช้เป็น purse ได้นะคะ อันนี้คือการฝากกระเป๋านะคะฝากกับเคาน์เตอร์หรือว่าไปฝากที่เขาเอ่อที่ล็อกเกอร์หยอดเหรียญนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ คอนเซปต์ของการฝากกระเป๋านะคะหนึ่งคือเราหิ้วไปด้วยถูกไหมคะสองคือเราฝากกระเป๋า สามมี choice ให้เลือกค่ะสามคือการส่งกระเป๋า นะคะถ้าเราไม่หิ้วเอง choice การส่งกระเป๋าก็ ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ ช่วยกำจัดปัญหาของการที่เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องเอ่อหิ้วกระเป๋าเดินทางของเราตามตัวเราไปตลอดทุกที่นะคะการส่งกระเป๋านะคะหรือว่าทัคุไฮบินนะคะทำได้ทั่วประเทศนะคะ สะดวกมากนะคะที่สนามบินมีเคาน์เตอร์รับฝากอยู่เยอะนะคะเป็นยี่ห้อต่างๆนะคะก็เป็นยี่ห้อเอกชนต่างๆถ้าที่เรารู้จักกันเยอะๆก็ยี่ห้อแมวดำนะคะ ที่ก็มีอยู่ในเมืองไทยเหมือนกันนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าเดียวนั่นแหละกับกับที่ญี่ปุ่นนะคะแมวดำที่นู่นเขาก็เรียกแมวดำเหมือนกันนะคะแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้เป็นรูปแมวดำ เดี๋ยวยี่ห้ออื่นก็มีนะคะแต่แมวดำก็เด่นหน่อยแล้วเรารู้จักมากนะคะที่สนามบินมีหลายเคาน์เตอร์นะคะที่เอ่อที่ที่รับฝาก แล้วก็ที่ร้านสะดวกซื้อมีแทบจะทุกเอ่อทุกที่ค่ะ ก็ไปฝากเขาได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อนี่แปลว่าเขาก็มีมีมีเครือข่ายของร้านร้านที่เป็น ผู้ประกอบการขนส่งตัวนี้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่ร้านที่ร้านสะดวกซื้อนั้นเขาเขาเป็นพันธมิตรก็ส่งยี่ห้อนั้นไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะยี่ห้อไหนก็ก็คุณภาพพอๆกันนะคะ แล้วก็ที่โรงแรมทุกโรงแรมแทบจะทุกโรงแรมนะคะเขาก็ที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมหรือที่ที่เอ่อที่ front ของโรงแรมเนี่ยเขารับฝากกระเป๋า รับฝากคือแปลว่ารับเอ่อรับเป็นจุดที่ส่งกระเป๋าไปที่อื่นนะคะ นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่ส่งให้ถึงปลายทางในวันรุ่งขึ้นซะส่วนใหญ่นะคะ ซะส่วนใหญ่หรือแม็กซิมัมเนี่ยสามวัน นะคะสำหรับ พื้นที่ห่างไกลนิดนึงถ้าถ้าเป็นเป็นไกลๆมากๆก็ประมาณสามวันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือถึงในวันรุ่งขึ้นนะคะ same day ก็มีค่ะวันเดียวกันก็มีแต่ไม่แน่ใจว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็การส่งสัมภาระแบบนี้นี่เขา กำหนดได้นะคะอย่างสมมุติว่าเราต้องการให้ เราไปฝากวันนี้นะคะเราไปฝากวันนี้สักประมาณสี่โมงเย็นเขามี cut off time นะคะต้องต้องถาม cut cut off time ของเขาด้วยว่าเขาจะปิดกี่โมงอาจจะไม่ทันพรุ่งนี้อาจจะต้องเป็นมะรืนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่ามันสำหรับวันนั้นคือปิดรับไปแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องถามเขาด้วยอาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่วันรุ่งขึ้นเสมอไปนะคะก็อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปฝากวันนี้เที่ยงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราแล้วเราเราบอกว่าเราจะเราต้องการของของเราเนี่ย ไปถึงปลายทางพรุ่งนี้ สองทุ่ม เรากำหนดได้เลยค่ะว่าเราต้องการให้ถึงพรุ่งนี้สองทุ่มมันจะไปถึงตามนั้นจริงๆนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะว่าไปส่งเวลาไหน นะคะตัวนี้นอกจากนี้ก็ยัง มีมีบริในสถานที่ท่องเที่ยว ในญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงหลายๆที่ก็มีจุด ก็มีจุดที่เป็น information ที่รับ รับ รับรับให้บริการการส่งกระเป๋าไปที่ต่างๆอันนี้เป็นแบบการบริการสำหรับจุดท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ผู้ที่ให้บริการขนส่งเองเนี่ยเป็นเจ้าไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยต่างกันและไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่สำหรับสำหรับสำหรับที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นในเมื่อฝากแล้วเนี่ยก็สบายใจได้เลยค่ะว่ามันจะไปถึงตามนั้นจริงๆนะคะ อย่างเช่นที่เกียวโตนะคะจะมีเคาน์เตอร์ เอ่อรับ เอ่อเป็นจุดรับให้รับรับกระเป๋าเพื่อที่จะส่งที่อื่น ในเขตเกียวโตเองเนี่ย รอบๆเนี่ยรอบๆโรงแรมในในในเกียวโตทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณชิ้นละ หนึ่งพัน เยนนะคะอันเนี้ยคือเกียวโตเขามีมีจุดบริการที่สถสถานีเกียวโตเลยอย่างโตเกียวเนี่ยจะมี มีมีมี same day นะคะ ตรงจุดที่เป็นโตเกียว station นะคะแล้วก็ รับ กระเป๋าไปส่งให้ตามโรงแรมต่างๆในโตเกียวอันนี้ same day ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นจากสถานีโตเกียวไปฮาเนดะ airport นะคะไปสนามบินฮาเนดะก็ same day ได้แต่นาริตะต้องเป็นต้องเป็นหนึ่งวันล่วงหน้านะคะเป็นส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ ขนาด และน้ำหนักก็จะเป็นตัวที่ ที่กำหนดตัวราคาราคาประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย เยนต่อใบนะคะ ภายในโตเกียวนะคะแต่ถ้าเกิดไปถึงสนามบินเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย เยนต่อใบ นะคะก็ทั้งขนาดและน้ำหนักก็จะมีผลนะคะฮาโกเน่ก็มีนะคะอยู่ที่สถานีฮาโกเน่ยูโมโตะ station นะคะรับบริการส่งกระเป๋าไปที่โรงแรมต่างๆในเขตฮาโกเน่ราคา เก้าร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อย เยนต่อใบนะคะส่งให้ถึงในวันเดียวกันได้เลยนะคะ จุดที่สี่อย่างเช่นทาเทยาม่าคุโรเบะอัลไพน์รูทนะคะตัวนี้จะเนื่องจากเป็นที่ที่ไกลนิดนึงแล้วก็เป็นที่ห่างไกลนิดนึงก็ราคาจะ up ไปนิดนึงค่ะราคาประมาณ สองพันห้าร้อย เยนต่อชิ้นนะคะ same day นะคะส่งถึงให้ภายในวันเดียว ภายในวันเดียวกันแล้วก็ส่งไปแค่ตรงที่เป็น เอ่อเป็นเขตโอนเซ็นใกล้ๆนั้นนะคะเขตโอนเซ็นโอมาชิโอนเซ็นนะคะจากทาเทยาม่าไปตรงเขตโอนเซ็นนะคะก็คือถ้าถ้าเกิดว่าเอ่อเราไปแล้วก็เราก็ส่งกระเป๋าไปแล้วเราก็ไปเที่ยวก่อนแล้วกระเป๋าเราไปรออยู่ที่โรงแรมหรือโอนเซ็นหรือที่เดียวกันแล้วนะคะอันนี้ก็สะดวกดีไม่งั้นเราจะต้องหิ้วกระเป๋าไปเที่ยวบนยอดเขาด้วยมันก็ไม่สะดวกนะคะ อย่าแล้วก็จะมีหุบเขาคิโซะนะคะคิโซะแวลลี่นะคะอันตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาท่องเที่ยวกันแล้วก็มีการเดินเดินเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วกระเป๋าที่ เดินเที่ยวระหว่างสองเมืองอะค่ะมันจะเป็นสอง สองจุดคือซูกาโมะไปที่ โมกาเมะนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคนก็สามารถจะเดินเที่ยวได้โดยที่กระเป๋าเนี่ยไปรอล่วงหน้าอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าจุดที่หุบเขาหุบเขาคิโซะเนี่ยจะไม่มีบริการในหน้าหนาว นะคะตัวนี้ก็เป็นการบริการที่ให้ ให้บริการรับรับส่งกระเป๋าภายในวันเดียวเหมือนกันอันนี้เป็นจุดท่องเที่ยวทั้งหมดห้าจุดที่มี มีเคาน์เตอร์บริการส่งกระเป๋าให้นะคะไปยังโรงแรม ต่างๆที่พักนะคะก็อันนี้ก็เป็นวิธีจัดการกับกระเป๋าที่เป็นภาระในการเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรื่องแรกก็คือประเด็นเรื่องการการหิ้วกระเป๋าไปด้วยนะคะว่ามีทำได้ทำไม่ได้ยังไงบ้างนะคะมีข้อจำกัดยังไงบ้างมีค่าปรับยังไงบ้างนะคะสำหรับการนำกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นรถไฟนะคะ สองก็คือการฝากกระเป๋าไว้ตามจุดต่างๆที่ที่ให้บริการรับฝากกระเป๋าหรือว่าเป็นล็อกเกอร์หยอดเหรียญ นะคะอันนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่าต้องใช้บริการกันแน่ๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ฝากกระเป๋าใบใหญ่หรือฝากกระเป๋าใบเล็กเวลาที่เราแบบช้อปปิ้ง ของเยอะๆแล้วเราถือไม่ไหวเงี้ยค่ะเราก็ไปใส่ไว้ในในล็อกเกอร์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารวบทีเดียวเอากลับโรงแรมนะคะการฝากกระเป๋านะคะซึ่งสะดวกมากที่ญี่ปุ่นเมืองไทยก็เอามาใช้บ้างนะคะแต่ยังยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่เห็นอยู่ยี่ห้อเดียวมั้งคะที่เหลืองๆนะคะ แบบที่สามนะคะที่เป็นตัวช่วยในการจัดการกับเรื่องกระเป๋าก็คือการการใช้บริการส่งกระเป๋าโดย โดยโดยผู้ให้บริการ โลจิสติกนะคะที่ที่ให้บริการส่งสินค้าหรือส่งกระเป๋าจริงไม่เขาไม่ได้บริการส่งกระเป๋าอย่างเดียวหรอกค่ะ ปกติเขาส่งอย่างอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นพัสดุอะไรต่างๆเขาเขามีอยู่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากเราเราพูดในมุมของที่เป็นนักท่องเที่ยวก็เลยพูดถึงเรื่องกระเป๋าเป็นหลักนะคะแล้วก็ให้ทราบถึงว่าค่าบริการประมาณเท่าไหร่ก็หลักพันนะคะ มีตั้งแต่เก้าร้อยยันเป็นเกือบเกือบ สามพัน นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีในการจัดการกับน้องเป๋าของเรานะคะอย่าลืมว่าถ้าหลีกเลี่ยงในการนำกระเป๋าใบใหญ่ไปได้ก็หลีกเลี่ยงเถอะค่ะนะคะไปหาเอาที่นู่นนะคะ เสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ถ้าซักได้ก็ซักนะคะอย่าเอาไปเยอะมันเป็นภาระนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องน้ำหนักในการแบกของอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่ต้องจัดการกับมันไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอาขึ้นรถไฟก็โดนปรับนะคะ จะฝากไว้ก็เสียตังค์ จะหยอดล็อกเกอร์ก็ต้องใช้เงินนะคะ จะส่งก็ต้องใช้เงินอยู่ดีนะคะ ถือเองไม่ไหวเสียสุขภาพนะคะ ยังไงต้องเสียค่ายาอีกถ้าปวดหลังนะคะ ยังไงฝากไว้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงเอาคอมเมนต์ไว้ได้ท้ายพอดแคสต์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติอยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มเติมต่อก็อาจจะแนะนำมาได้นะคะ ติชมมาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ และสวัสดีค่ะ